ในคลิปนี้นะครับผมพี่ฟรีโตก็จะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยการแปลงร่างเป็นกระจกนะครับผมนะก็จะเป็นยังไงอย่าลืมกดไลค์ดูคลิปกันเลยนะครับไปกันถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมฟรีโต้เหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ในวันนี้ครับทุกคนทุกคนอาจจะได้เห็นหน้าปกคลิปนะครับผมนะก็ในวันนี้ครับทุกคนผมจะมาเอาชีวิตรอดนะครับแต่ว่าตัวผมจะเป็นกระจกนั่นเองนะครับทุกคนนะคือถ้าเราพร้อมแล้วก็คือไม่ไม่ไม่ถ้าเราพร้อมแล้วสิคือถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับผมจะนับนะทุกคนสาม สอง หนึ่งแปลงร่างเอ่อฮะอ๋อก็คือนะครับอ๋อเข้าใจแล้วทุกคนคือมาครับใช่ปะการที่เราจะได้กระจกก็คือการเอาทรายไปเผาใช่ปะ <laughs> โอเคนั่นคือเราต้องเอาตัวเองไปเผาใช่ปะโอเคครับทุกคนก็นี่นะครับเป็นการชีวิตรอดโดยการเออเป็นกระจกเป็นกระจกก็ผมว่าก็ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> คือคือต้องเอาตัวเองไปเผาอะคือทุกคนคือแบบทุกคนเข้าใจป่ะว่าคือมายคราฟอะคือมันจะต้องแบบว่าเอาทรายไปเผาก่อนเว้ยทุกคนมันถึงจะแบบเป็นกระจกใช่ปะเอออันนี้คือผมยังไม่ใช่กระจกนะครับแต่ก็ยังก็คือเป็นแบบเออเป็นต้นฉบับของกระจกนะครับผมก็คือก่อนจะเป็นกระจกก็ต้องเป็นทรายมาก่อนนะทุกคนรู้สึกว่าในชีวิตจริงกระจกก็น่าจะทำมาจากทรายปะอันนี้คือผมไม่รู้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เป็นผมต้องหาผมต้องคราฟอุปกรณ์ก่อนครับทุกคนตอนนี้โอเคมาเราจะคราฟเป็นที่ขุดนะครับแล้วก็ที่ตัดไม้แล้วก็เป็นดาบนะครับสำหรับหาอาหารคือกระจกก็หิวเป็นไงคือเป็นกระจกก็หิวเป็นนะเว้ยทุกคนคือเป็นกระจกแล้วก็หิวเป็นนะนี่นะตอนนี้มีตัวอะไรอยู่ด้วยแล้วก็มีโอ้นี่เป็นที่พักพ่อมดหรือเปล่ามีอะไรอยู่ไหมมีหนังสือนะครับผมอาจเป็นหนังสือคำสาปนะครับอาจจะเป็นกีมัวห้าแฉกอุ้ยไม่ค่อยเข้าใจแฮะไป <laughs> เราไม่มีความเป็นพ่อมดอุ้ยเราตั้งดาบได้ด้วยแฮะเอาดาบคืนมาได้โอเคนึกว่าเอาคืนมาไม่ได้แล้วหวัดดีนายคือตัวอะไรอ่ะมันมันมันงูมันมีงวงเหมือนช้างเลยอ่ะตัวกินมดเหรอชะมดเหรอฉันขอเนื้อหน่อยนะฉันแบบพอดีฉันต้องหาอาหารนะเดี๋ยวฉันจะหิวอ่ะนี่จะเป็นเนื้อนะครับผมมันคือตัวอะไรทุกคนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับมันอยู่เหมือนตัวกินมดเลยแฮะน่าจะเป็นชะมดนะครับไม่ชะมดก็เอ่อไอตัวที่มันในไทยมันตัวสีขาวขาวขาวดำอ่ะพอต่อขึ้นรูปได้ปะรู้สึกจะเป็นสัตว์ป่าแบบคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนอะไรเงี้ยทุกคนนะโอเคผมว่าได้เวลาที่เราโอ้ยมีลิงด้วยอยากกินลิงจังเลยอ่ะอุ้ยลิงน่ากินจังเลยอยากกินลิงอ่ะลิงจะขอกินนะหน่อยได้ไหมไม่กัดใช่ไหม อุ้ยเนื้อลิงเจ๊ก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 น่ากินจังเลยอ่ะ <laughs> ในเกมนะครับทุกคนอย่าดราม่านะครับผมว่าผมกินลิงเออผมกินในเกมนะครับ <laughs> เอ้ยสวัสดีเจ้าลูกลิง <laughs> ตัวนี้แบบ ตัวนี้แบบเด็กเกินไปไม่อยากฆ่านะครับ <laughs> มันจะจะฆ่าแม่แก <laughs> แกจะได้ไม่มีแม่โคตร dark เลยทุกคนจะกินกินให้หมดเลยอ่าฉันจะช่วยฆ่าแกหน่อยนะกันแต่แกจะอยู่คนเดียวฉันสงสารแกนะถ้าว่าแกอยู่คนเดียวน่าสงสารมากกว่านะอืมโอเคผมไม่ยอมให้เจ้าลิงน้อยตอนนี้อยู่คนเดียวหรอกครับทุกคนคือแบบว่ามันจะน่าสงสารเกินไปนะครับผมว่าตายไปยังจะดีกว่านะครับการอยู่คนเดียวมัน <laughs> น่าเศร้าทุกคน <laughs> น่าสงสารเจ้าลิงจังเลยอ่ะหวังว่าเราคงจะไม่โดนล้างแค้นนะโอเคเรามาขุดหินกันก่อนดีกว่านะครับมืดจังเลยอะโอ้มีโคอยู่โอเคขุดถ่านก่อนแล้วกันถ่านจะได้แบบปิ้งเนื้อกินไงเพราะว่าตอนนี้เราก็หิวแล้วมีเสียงซอมบี้ด้วยแฮะอืมมาดิเราลงไปไม่ได้เลยทุกคนเราเป็นบล็อกอะ <laughs> ผมว่าเราผมว่าผมต้องขึ้นไปขุดไม้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเอาไม้ลงมาน้อยมากแต่ว่าตรงนี้มีต้นไม้อยู่แฮะดีจังนี่ต้นไม้แบบอยู่บนถ้ำเลยอะเข้าไปไม่ได้อะโอ้ตัดไม่ได้ด้วยทุกคนอ๋อมันเป็น mod แบบมัน mod มันซ้ำกันอะมันซ้ำกับ mod WorldEdit นะครับผมจะใช้ขวานตัดไม่ได้โอ้ชีวิตนี่ลำบากเนาะเป็นบล็อกเนี่ย <laughs> ชีวิตลำบากจังเลยอืมโอเคเสร็จเรียบร้อยครับเลยครับเอาท็อตหมดนี่ว่ะยังไม่ได้เก็บมาเพื่อความสว่างนะครับเราจะลงไปยังไงอ่ะโอ้นี่ไงลงได้แล้วนี่ถ้าสมมุติว่ามี creeper เดินมานี่คือผมตายนะเนี่ยแบบสมมุติเราตกหลุมแล้วก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ้ยน่าสงสารจังเลยเป็นบล็อกเป็นทรายอ่าครับเป็นที่ขุดหินนะครับเขาเรียกว่าการอัปเกรดนะครับจะได้แบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นนี่เกรดแล้วก็โอ้ยโอ้ยฉันทำอะไรลงไปทุกคนผมทำอะไรลงไปผมทำอะไร โอ้ย <laughs> ทำอะไรลงไปอ้าเออฉันฉันฉันว่าฉันไม่ค่อยฉันไม่อยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวฉันโดนทรายทับโอ้ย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 ผมว่าเราต้องย้ายทำแล้วเนี่ยโอเคครับเตาเผาเลยเราจะกินเป็นเนื้อลิงก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันน่ากินเหลือเกินว่าผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันนี่ถ้าไม่ใช่ในเกมนี่โดนดราม่าไปแล้วเนี่ยโอ้ยเหล็ก เหล็กอันนึงคุณครับคุณครับโอ้ยติดอยู่ได้โอ้ยนี่เจอเหล็กอีกแล้วเจอเหล็กอีกแล้ว ปึ๊บอุ้ยตรงนี้มีรูด้วยทุกคนนะครับลงไปได้อีกนะครับผมแต่ผมจะไม่เสี่ยงลงไปแล้วกันเดี๋ยวตายไม่อยากตายครับโอเคเราเอามาแค่นี้พอแล้วกันอันนี้คือแร่อะไรอ่ะ เฮ้ยขุดแล้วได้สองอันด้วยมันคือแร่อ๋อมันคือแร่เจลลี่คือจะต้องไปเผาจะได้เจลลี่หมีนะครับมันเป็น mod ของผมเองแหละ mod ของแบบสุดหล่อแถวเนี้ย นี่ไงได้เนื้อแล้ว เฮ้ยอร่อยจังเลยอ่ะอร่อยจังเลยนี่ไงเจลลี่หมีนี่กินได้ด้วยอ๋อโอเคทุกคนผมว่าได้แล้วที่ผมจะต้องกลายเป็นกลายเป็นแบบว่ากระจกอะอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนี่คือทุกคนเราสามารถเอากระจกแบบว่าไปเผาได้ใช่ปะแบบว่ามันก็จะได้ไม่ใช่กระจกเอาทรายนะครับไปเผานี่ดูนะมันก็จะได้เป็นกระจกนะครับผมก็จะเดินไปเผาเหมือนกันนะครับนี่เราใส่หัวเราแล้วทุกคนพร้อมยังทุกคนมาสามสองหนึ่งเออเอ้ยนี่ไงทุกคนผมผมกลายเป็นกระจกแล้ว โอเคแล้วไงต่อวะ เป็นกระจกแล้วไงต่อวะเราเราต้องไปใช้ชีวิตข้างบนใช่ไหมหรือเราหรือว่าเราต้องทำยังไงอ๋อเอา อี พี นี้ลงถ้ำดีกว่าทุกคนแบบทุกคนแบบเผื่ออยากเห็นพี่ลงถ้ำอะไรเงี้ยก็จัดให้นะครับผมอุ้ยนี่อะไรอะโคนักเก็ตมีด้วยเลยมอสอะไรเนี่ยฉันจะลงไปแล้วนะลำบากเหมือนกันเป็นกระจกเนี่ยอุ้ยนี่อะไรนี่เพชรเหรอไม่น่าใช่นะเป็นเป็นเป็นกระจกก็ลำบากเหมือนกันนะครับหัวชนนู่นชนนี่แต่เพลงเพลงก็บอกก็ไม่รู้ที่จริงกระจกต้องมีเลือดสักหนึ่งทำยังไงอะให้เป็นเลือดหนึ่งพอดีกระจกแบบเวอร์ชันผมเป็นกระจกแข็งแรงไงกระจกแบบกระจกกันกระสุนอะไรเงี้ย <laughs> แต่กระจก Minecraft ก็กันกระสุนนะครับเผื่อทุกคนไม่เชื่อนะครับว่ากระจก Minecraft กันกระสุนอันเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันอ่ะอ่ะทุกคนดูทุกคนดูนะครับว่ามันกันกระสุนหรือเปล่า นั่นนะครับผมเนี่ยแหละกันกระสุนไหมล่ะเอ้ยกระจกนอกกระจกมันทำมาจากอะไรกันเนี่ยแข็งแรงเหลือเกินผมว่าระเบิดก็ไม่สามารถทำลายได้ว่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูอีกอันนึงแล้วกันนะครับเอาเป็นนี่ระเบิดนี่เลยอ่ะเห็นไหม ทุกคนเห็นถึงความแข็งแรงของมันหรือยัง ทุกคนดูดิคือแบบผู้แข็งแรงอ่ะเนี่ยเอาน้ำกรดอ่ะนี่น้ำกรดอ่ะน้ำกรดเอเลี่ยนอ่ะ ทุกคนดูดิ น้ำกรดเอเลี่ยนที่แบบยังทำอะไรไม่ได้อ่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นปืน อาร์ พี จี ก็น่าจะไม่เหลือนะครับอ่ะเอาเป็นลำแสงนิวเคลียร์อ่ะ ทุกคนดูดิคือน้ำแสงลำแสงนิวเคลียร์แบบ อ่ะ กระจกฉันฉันเป็นกระจกใช่ไหมเนี่ยหรือว่าฉันจะเป็นผมว่าเราเป็นกระจกก็ดีนะครับผมรู้สึกว่าเราแข็งแกร่งกว่าเป็นคนปกติอีก <laughs> ก็นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็มาใช้ชีวิตเป็นกระจกให้ทุกคนดูนะครับผมอ่ะเผื่อทุกคนอยากเห็นผมบวกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปบวกกับพวกแบบสัตว์ประหลาดให้ดูนะครับว่ากระจกจะแบบมีความแข็งแรงขึ้นไม่ได้อ่ะโอ้ยโอเคขึ้นได้แล้วไหนเดี๋ยวผมจะลองบวกกับซอมบี้ตรงนี้ให้ดูนะครับว่ากระจกของผมมันแข็งแรงแค่ไหนนะครับผมมาปึ๊บผมเนี่ยผมกระโดดหลบอ่ะมันมีปืนอ่ะผมก็กระโดดหลบใช่ปะอึ๊บอึ๊บอึ๊บอุ้ยโดนนัดหนึ่งไม่เป็นไรทุกคนนี่ได้ปืนกันละ อืม อืมอืม สมมุตินะครับมันมีปืนแล้วก็หลบนะครับผมแล้วก็หลบอย่างนี้นะแล้วก็จะไม่โดนแบบโดนลูกกระสุนนะครับผมนี่เอาเป็นขวาแล้วกันเป็นอาวุธหนักอ่ะอะเชื่ออะเชื่ออะเชื่อ โอเคครับผม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแฮ่